ไก่ผมทำไว้3แม่นะครับไม่ได้ทำมาก คือบางตัวก็เป็นแม่ไก่นะครับนี่เจ้าสาเล็กนะครับ ตัวนี้แชมป์100ใบเทา กับ200ใบเทานี้2สมัยนะอันกว่าตัวนี้เป็นไก่ปากไวครับไก่ใช้ปากมีแข้งหน้าเล็กน้อย นะครับบนได้ล่างได้ ส่วนพวกเนี้ย เป็นลูกเจ้าแสนรัก นะครับสายหนุ่มลงมี เพื่อนฝากผสมก็เลยไม่ได้แบ่งใครมันแบ่งไม่ได้นะบางทีมันแบ่งไม่ได้อยากให้อยู่นะ ถ้าตัวไหนไม่ดีผมก็จะไม่ให้ใคร นะครับ ส่วนตัวนี้ของพี่ประภาสนะครับพอดีว่าเขากกไข่ อยู่นะครับก็เลยไม่ได้ให้แก่นี่ครับตัวเล็ก เนี่ยรุ่นนี้2 เดือนกว่าผม แบ่ง19ใบแดงรวมส่งนะ แต่มีแค่คู่เดียวนะถ้าใครชอบ ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับผม